นี้ทางไทยทีวีก็ได้มีการส่งตัวแทนมาแถลงข่าวในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคุณพันธิพาหรือว่าคุณติ๋มทีวีพูซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
และจากเรื่องนี้นะครับการที่ไทยทีวีได้ขอคืนใบอนุญาตประกอบทีวีดิจิทัลต่อกสทช.เป็นช่องแรกก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของการดำเนินธุรกิจสื่อและการวางเนื้อหาที่ไม่สอดคล้องกับความถนัดด้านบันเทิงขณะที่ทางนักวิชาการด้านสื่อก็คาดการณ์นะครับว่าภายใน 3 ปีข้างหน้าน่าจะมีอีกหลายช่องทีวีดิจิทัลที่อาจจะเสี่ยงขาดทุนต่อการดำเนินธุรกิจเพิ่มมากขึ้นได้ติดตามจากรายงานของคุณสุริพรกิจประกอบครับ
แม้ผู้บริหารทีวีดิจิตอลช่องไทยทีวีและช่องโลก้าได้ยื่นหนังสือคืนใบอนุญาตประกอบกิจการต่อกสทช.มาแล้วถึง 2 วัน แต่ที่สำนักงานของไทยทีวีย่านลาดพร้าว 101 อาคารสูง 4 ชั้น ซึ่งใช้เป็นที่ทำการผลิตรายการและห้องส่ง ก็ยังมีเจ้าหน้าที่และพนักงานแผนกต่างๆ มาทำงานเป็นปกติ ส่วนอาคารชั้นเดียวที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีที่แล้ว เพื่อใช้เป็นที่ทำการของกองบรรณาธิการข่าว รองรับช่องทีวีดิจิตอลค่อนข้างเงียบเหงา ประตูถูกปิด ขณะนี้แม้ยังไม่มีนโยบายเลิกจ้าง แต่พนักงานบางคนก็ยังอดเป็นกังวลไม่ได้ หลังมีข่าวว่าผู้อำนวยการสำนักข่าวของไทยทีวี เพิ่งลาออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา บริษัทไทยทีวีได้รับใบอนุญาตทีวีดิจิตอล 2 ช่อง คือช่อง 17 ไทยทีวี ประเภทข่าวสาร ประมูลมา 1,328 ล้านบาท และช่อง 15 โลก้า รายการประเภทเด็กเยาวชนและครอบครัว ประมูลมา 648 ล้านบาท รวมมูลค่า 1,976 ล้านบาท โดยแบ่งชำระจ่ายเป็น 6 งวด แต่เมื่อถึงกำหนดจ่ายงวด 2 บริษัทได้คืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอล โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะความล่าช้าของกสทช.ทั้งเรื่องการแจกคูปอง การขยายโครงข่าย และสัญญาณที่ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งได้มีการแถลงท่าทีและออกอากาศสดผ่านทางสถานีของเขาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
คนเราถ้าเดินทำ
ไม่ได้หมดตูดไม่ได้เจ๊งไปไม่เป็นท่า แต่เรากำลังจะเดินหน้าต่อไปณตอนนี้คือ เมื่อเราพิจารณาแล้วว่ามันไม่ควรจะต้องพุ่งไปในทางนี้ เรามีสติ เราก็หยุด แล้วก็หันไปหาทางใหม่ ก็เท่านั้นเอง
ขณะที่นักวิชาการด้านสื่อมองว่ากรณีบริษัทไทยทีวี เป็นกรณีศึกษาของผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลที่อาจจะคาดการณ์ทางธุรกิจผิดพลาด เลือกประมูลช่องที่ไม่สามารถต่อยอดกับเนื้อหาธุรกิจบันเทิงที่มีอยู่เดิม เพราะดิจิตอลช่องข่าวมีคู่แข่งที่แข็งแรงจำนวนมาก ส่วนช่องเด็กก็ไม่สามารถทำรายได้ได้มากนัก การวางกลุ่มเป้าหมายผู้ชมก็ยังไม่ชัดเจน เช่นเดียวกับเนื้อหาที่ไม่ได้มีเป็นของตัวเอง และอาจจะยังไม่มีคุณภาพมากพอต้นทุนในการผลิตก็สูง ต้องใช้งบจำนวนมาก จึงยากที่จะอยู่รอด
ในระยะที่เริ่มแรกเนี่ยไทยทีวีทีวีพูเนี่ยนะประมูลได้ช่องที่ไม่เหมาะสมกับธุรกิจตัวเองไปแต่แรกนะครับแล้วก็สินทรัพย์ที่แท้จริงของทีวีพูเนี่ยค่อนข้างจำกัดเมื่อต้องมาทำข่าวเองนะ เราต้องอย่าลืมว่าคนที่ทำช่องข่าวเนี่ยต้องมีประสบการณ์ต้องมีกองบรรณาธิการนะต้องมีช่างภาพนักข่าวผู้สื่อข่าวต้องมีสายงานการผลิตข่าวแบบวารสารศาสตร์เต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากมาก
นอกจากบริษัทไทยทีวีจะยกเลิกใบอนุญาตทำช่องดิจิตอลและหันกลับไปทำช่องดาวเทียมเช่นเดิมแล้ว นักวิชาการด้านสื่อมองว่าภายในอีก 3 ปีข้างหน้า ยังมีช่องทีวีดิจิตอลอีกหลายช่องที่สุ่มเสี่ยงต่อการขาดทุน โดยเฉพาะกลุ่มที่มีเรตติ้งต่ำกว่า 0.05 หรือที่มีผู้ชมต่ำกว่า 50,000 คนต่อนาที เช่นช่อง GMM 25 New TV ช่อง 3 Family Bright TV M c o t Family Voice TV และช่อง Now เพราะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนเมื่อเทียบกับวงเงินที่แต่ละช่องทุ่มประมูลไปก่อนหน้านี้ และเป็นโจทย์ท้าทายของกสทช.และผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลที่จะต่อสู้ต่อไป สิริพรกิจประกอบสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน